ละครสั้นเรื่อง เป็นครูเนอร์เซอรี่1วัน ไปรับชมกันเลยค่ะ ส่วนใครที่ขอที่อยากให้ทำเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ตอนนี้แบบ ไม่ค่อยว่างเลยค่ะทุกคน ล่าสุดเพิ่งสอบเสร็จนะคะ <laughs> เหนื่อยมาก เพิ่งมาทำคลิปได้ตอน 3 ทุ่มครึ่งนี่แหละค่ะ โอเค ไปดูกันเลย ถึงที่ทำงานเรียบร้อยละ จอดรถก่อน วันนี้พี่สัญญานะว่าพี่จะไม่ทำให้เป็นภาระน่ะ สัญญา โอเค ก็ได้ คือพี่ต้องเช็คชื่อนักเรียนนะ วันนี้ นักเรียนจะมาแค่คนเดียว ที่เหลือป่วยหมด ที่เหลือป่วยหมดเลยเหรอ ใช่ ที่เหลือป่วยหมด <laughs> โอ้ no นี่เช็คชื่อตรงนี้ และเดี๋ยวหนู อันนี้งานง่ายสุดแล้วนะ งานเช็คชื่อเนี่ย ส่วนงานยากก็จะเป็นขัดส้วม ล้างห้องน้ำ แล้วก็อาบน้ำให้เด็กอะ งานยากแล้วก็เดี๋ยวงานยาก <laughs> งานยาก <laughs> งานง่ายมีสองงานคือเช็คชื่อกับตรวจงานนะ พี่ทำสองงานนี้ไปเดี๋ยวหนูไปทำที่เหลือ แล้วก็สอนเด็กด้วยเข้าใจมะ เออ รู้แล้วนะ เออ รู้ก็รู้ไปสิ ไอ้ ขัดส้วม เหมือนใช้ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวขอล้างห้องน้ำก่อนละกัน ไปลูกเดี๋ยวเราจะไปเนอร์เซอรี่กัน ไปเรียนกับครูโมเดล นั่งดีๆนะ ในชีวิตจริงห้ามให้เด็กทารกนั่งข้างหลังแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแค่ละครสั้นนะคะ ถึงแล้วนะ วันนี้เพื่อนลาเพียบเลย แต่ยังไงหนูก็ต้องมาเข้าใจไหม เพราะว่าหนูเก่ง มาแล้วครับ ครูโมเดลไปไหนครับ อ๋อผมเป็น พี่ของโมเดลครับมาช่วย อ๋อฝากน้องคนนี้ด้วยนะครับ โอเคได้เลยครับ พ่อไปก่อนนะลูก ค่ะ ฝากดูแลด้วยนะ ครับ กลับไปทำงานดีกว่า วันนี้มีงานนะ เป็นงานพอดีฉันอะเป็น เจ้าของ เกมเกมหนึ่ง ที่ ต้อง แบบเป็นเกมออนไลน์อะฉันเป็นเจ้าของเกมเกมหนึ่งและต้องแบบดูการแก้ปัญหาของเกมนี้ตลอดเลย ฉันก็เลยต้องกลับมาทำงานที่บ้านทุกวัน เช็ดเช็ดเช็ดถูเช็ดถู เช็ดถู เช็ดเช็ดเช็ดใยแมงมุมเพียบเลยอ่ะ น่ากลัว ใจหายใจคว่ำ เราขอคุยนอกเรื่องหน่อยได้ไหมคะทุกคน โรงเรียนใครใกล้จะไปเข้าค่ายแล้วมั่ง เรานะคะ วันประมาณวันที่ 3-4 สิงหาค่ะทุกคนเราจะไม่ได้ทำคลิปนะคะ เอ้ยหรือว่าลงแหละแต่เราไม่ได้ทำแต่เราจะลงนะคะ <laughs> แค่นี้แหละค่ะทุกคน <laughs> อ้าว จีจี้มาแล้วเหรอ ใช่ใช่ตัวหนักใช่ย่อย <laughs> เอ๊ะ กลิ่นอะไรอ่ะพี่ไม่รู้พี่ตดหรือเปล่า ไม่ฉันเพิ่งเข้าห้องน้ำไปเมื่อเช้า หนูก็ไม่นะ นี่จีจี้ใช่ไหม <laughs> ชัดเลยมา มันนี่เลยนะ ไปห้องน้ำ เฮ้ยเข้าห้องน้ำไปซะพรุดกด ท้องเสียแล้วเนี่ย ใช่ค่ะ โอ้ว่าละเชีย พี่ส่งน้องเรียนเดี๋ยวหนูอ่ะ จะไปทำความสะอาดต่อ แล้วก็เตรียมข้าวเที่ยงให้เด็กด้วย ไปละล่ะ นี่แหละ สิ่งที่ฉันจะมาซื้อของ หนูชื่ออะไร ชื่อจีจี้จีจี้โอเคไปนั่งที่แบบนี้นะนั่งแบบนี้ โอเค นั่งแบบนั้นแหละเก่งมาก มา เด็กชายภูมิ ไม่มาค่ะ โอเคไม่มา กดยังไงเนี่ยโมเดลไม่ได้บอก กดไงอะไม่มา โมเดลเอ้ย บอกให้กดเฟซค่ะกดตรงมา โอ้ขอบคุณนะจีจี้ค่ะ เด็กหญิงคนสวย ไม่มาค่ะ ไม่มา โอเค ไม่มา เด็กชาย พล โอเค ไม่มีเสียงตอบรับแปลว่าไม่มา เด็กหญิงจีจี้ มาค่ะ อ่าฮะ มา โอเค มีแค่นี้ใช่ไหม ส่งเรียบร้อย อู้ทำไมกระดานสูงกว่าครูนี่ ไม่ถึง ต้องขยิงเท้าแล้วเนี่ย มา เดี๋ยวครูจะสอนนะ มา ดูครูนะว่าครูเขียนว่าอะไร นี่ดู กอ พูดตาม กอ อันนี้เคยเรียนแล้ว เคยเรียนแล้วเหรอ โอเค เคยเรียนแล้วก็เคยเรียนแล้ว แล้วนี้ล่ะ เดี๋ยวครูจะตั้งโจทย์เลขนะ นี่เป็นวิชาคณิต ตั้งโจทย์เลขมา ได้เท่าไหร่ 3 บวก 3 เอา 3 ไว้ในใจชูขึ้นมา 3 นิ้ว 3 แล้ว 4 5 6 ได้ 6 ได้ 6 ใช่ไหม โอเค โอ้ลบยังไงเนี่ย อ่ะ ได้ 6 โอเค เก่งมาก อ่ะ คาบคณิตก็จบแล้วนะ อ้าว จบแล้วเหรอ ใช่สิ แต่ครูโมเดลสอนละเอียดกว่านี้อ่ะ ถ้างั้นคณิต เขียนคำว่าคณิต คูณเลยไหมล่ะ เฮ้ย ถึงเป็นเด็กเนอร์เซอรี่อยู่เลยนะ อ่ะ ครูจะเขียนอย่างนี้นะ 4 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่ 5 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่ 8 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่ 5 บวก 9 เท่ากับเท่าไหร่ 4 บวก 6 เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ข้อแรกตอบอะไร เอา 4 ไว้ในใจชูขึ้นมา 3 นิ้ว 4 แล้ว 5 6 7 7 อ่ะ 7 เก่งมาก 7 บวก 5 ได้เท่าไหร่ เอา 7 ไว้ในใจชูขึ้นมา 5 นิ้ว 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 14 เอ้ย เอาใหม่ 7 แล้ว 8 9 10 11 12 ได้ 12 ดูนะเด็กๆทุกคน 7 เอา 7 ไว้ในใจชูขึ้นมา 5 นิ้ว 7 แล้ว 8 9 10 11 12 ได้ 12 เก่งมากจีจี 12 ข้อต่อไป 8 บวก 4 ได้เท่าไหร่ 8 บวก 4 เอา 8 ไว้ในใจชูขึ้นมา 4 นิ้ว 8 แล้ว 9 10 11 12 12 12 เหมือนกัน 9 บวก 5 ได้เท่าไหร่ 9 แล้ว 10 11 12 13 14 ได้ 14 ค่ะ เก่งมาก 14 14 6 บวก 4 ล่ะ 6 แล้ว 7 8 9 10 ได้ 10 ถูกต้อง เก่งมากเลย เดี๋ยวขอตรวจหน่อยสิ อันนี้ถูก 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 และอันนี้ถูก เก่งมากจีจี้ ช่วยกันทำนะ อ่ะ ตอนเที่ยงละไปกินข้าวได้ นักเรียนทั้งหมดกินพะโล้ สวัสดีค่ะ คุณครู ไปพัก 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 อ้าว ครูโมเดลวะ นั่งรอแล้วนะ เฮ้ย ซื้อข้าวเรียบร้อยละ วันนี้ซื้อแค่1 ถุง อุ๊ย ฉันกินด้วยนี่ว่ะเฮ้ยไม่เอาอ่ะ ไม่หิว ป่านนี้มาร์เกอร์สอนเด็กเสร็จยังนะ เอ้า มันนั่งรอแล้วเหรอ นี่นะ หิวนม หิวนมเหรอ โอเค แม็กเกอร์ อะไร ชงนมให้หน่อย นมผงอ่ะ อยู่ไหนเล่าไม่มีอ่ะ หาสิ โอเค มันอยู่ไหนเล่า อู้ บ้านก็อยู่แค่เนี้ยเก้าอี้เนี่ย เก้าอี้6 ใบ เอ้ย6 ตัว กระดาน1 ตัว กระดาน1 อัน รอ EP 2 นะคะทุกคนที่น่ารักจุ๊บจุ๊บ bye bye see you again see you tomorrow ค่ะ bye bye นะ รักทุกคนนะคะ bye bye จุ๊บ.